วิธีการขึ้นแม่แรงรถยนต์ ตัวแม่แรงแบบนี้ แล้วจะมีตัวหมุน แบบนี้ครับผม เป็นสันเหล็กแบบนี้นะครับ สันเหล็กแบบนี้ อยู่ นับจากล้อมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่จะขึ้นแม่แรงเขาจะมี mark อยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ย มันจะเป็น ตำแหน่งที่จะขึ้นด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับ หน้าก็จะมีเหมือนกันครับผมก็จะมี mark จุดไว้เหมือนกัน จุดที่จะขึ้นแม่แรง นะครับ ที่จะไม่ทำให้รถเสียหาย ก็คือบริเวณนี้นะครับ เนี่ยระยะของรถมันอยู่สูงนะครับเราก็ต้องหมุนก่อนนะครับ หมุนขึ้นให้สูงนะครับให้เท่ากับตัวรถเลย เมื่อได้ระยะ พอที่จะวางกับรถได้แล้วเราก็ เอาแม่แรง ไปที่จุด วางแม่แรง
ตรงนี้คือจุดที่จะใช้ วางแม่แรงนะครับ
แล้วก็หมุนขึ้นให้สุดครับ ให้มันถึงตัวถัง เครื่องมือตัวนี้ ที่มีติดมากับรถนะครับ เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ใช้มือหมุน ก็หมุนนะครับ
ในขั้นตอนนี้ใครมี สว่าน มีหัวบล็อกแล้วก็มีสว่านนะครับสามารถ นำมาใช้ได้เลยนะครับเพื่อประหยัดเวลา ถ้าขึ้นแล้วนะครับล้อก็จะลอยแบบนี้นะครับ ส่วนวิธีการเอาลงก็หมุนกลับทางเดิมครับผม ตอน เอาขึ้นนี่นะหมุนไปตามเข็มนาฬิกา ตอนเอาลงก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับหมุนแบบนี้